สวัสดีค่ะ ป้าคำใสก็จะเอาคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> จะเอาให้มันได้นะคะ
ไปพักตามรอยลุงพล ที่โรงแรมริเวอร์ฟรอนต์มุกดาหาร โอ้ลมมาแล้ว
ไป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 
เอานางรำเร็วๆนางร
เร็วเร็วเร็วลำเสร็จอยู่หรอก พอฟื้นเสร็จแล้ว
ำโอ้ลมมาแล้ว
จะทันไหมเนี่ย นางรำจะรำทันไหมเนี่ย
ทันทัน
มาแล้วเนี่ย
แน่ๆฝนแน่
เร็วเร็วนางรำเด้อเร็วเร็วนางร
ๆวิ่งวิ่งนางรำ
ำนางรำวิ่งเลยนะ ปอฟื้นปอฟื้น
พอฟื้นไปแล้ว
อ๋อปอฟื้นไปรอแล้ว โอ้มาแล้วครับพี่น้องไอแดนจะต้องรีบเก็บของเข้าร้านแล้วนะตอนนี้ ลมแรงแล้วลมแรง
ลมแรงแล้วนะคะ
ต้นไม้ดูต้นไม้ดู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 
มาแล้ว
คุณแม่หยอดไปยัง
หยอดไปแล้วค่ะหยอดไปสองพันค่ะ
โอ้งั้นไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่ต้องจ่ายค่ะเพราะแม่หยอดไปสองพันแล้ว
โอ้อีเหรอ
โอ้โห
ครับ ครับถ้าหยอดแล้ว
โมทนาบุญด้วยค่ะแม่พอแล้ว ไปทำบุญใหญ่เลย
ตอน ก็ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวยก็เยี่ยมผมครับ
จ้ะ ก็เดินทางปลอดภัยค่ะไปขากลับบ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะแม่นะ
โอ้ยเสียงรถก็มาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ป้าคำใสพึ่งได้หนึ่งนาที ลมมาแล้วนะคะ ลมมาแล้วมาแล้วนะคะ จ้ะเดี๋ยวเอาไปทิ้งให้ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ <laughs> ต้องเดินดุมๆเลยนะคะ <laughs> โอ้วางไว้นั้นแหละเดี๋ยวป้าคำใสไปทิ้งให้ค่ะ เพราะว่าฝนจะตกแล้ว จ้าเดี๋ยวป้าคำใสเอาไปให้ ฝนจะตกแล้วค่ะ
ฝนจะตกแล้ว
จ้าขึ้นรถนะคะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ไปอยู่นี่เลยเธอ
<laughs>
ไม่ไปได้ไหม
ก็ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ FC ก็ เซซังมังคลายาจามินะคะ ก็ฝนจะตกแล้วนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ก็ กำลังทำงานนะคะ แต่ว่าฝน มานะคะ ฝนแบบว่าลมโชยมาก่อนก็เลยเก็บของเก็บของนะคะ จ้ะ ก็กำลังเก็บเครื่องมืออยู่นะคะ ลุงช่างกับ แอดชิดนะคะ โอ้ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เก็บเครื่องมือนั่นแหละ โอ้จะทำงานต่อ ทำงานต่อนะคะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเก็บอ่าของนะ ทำงานต่อนะคะ ก็ทำงานต่อนะคะ ใบไม้ก็ปลิวนะคะ ก็สงสัยนางรำก็จะอะไรกันอยู่นะคะ <laughs> ลังเลสองจิตสองใจนะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ปู่ก็ลมพัดหวุยหวุยอยู่นะคะ โอ้ ออกไปเลยค่ะ ออกไปนะคะ ลมพัดหวุยหวุยเลย ออกไป ไป ออกไปค่ะ ออกไปเลยค่ะ ไปเลยเออ ไปรอนะคะ ลุงก็ ทำงานต่อนะคะ ฝนก็เหมือนจะลมโชยเย้ยนะคะ เหมือนลมเย้ยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ ฝนตกทางอ่าสกลนครนะคะ มืดตึ๊บมาเลยนะคะ ตรงนั้นก็มืดเลย อ่าไปค่ะ ไปไปไปนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปเลย ไปเลย จ้า อ่า ก็รอฝนเนาะ รอน้องฝนมานะคะ ก็เหมือนจะลงเม็ดแล้วนะคะ แป๊กๆแล้วนะคะ ก็ลมก็พัดใบไม้นะคะนี่ค่ะ ใบไม้แกว่งไกวนะคะเนี่ย ก็ลมโชยมาพาใบไม้แกว่ง ลมแรงแรงพาใบไม้กระจุยกระจาย ลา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  ลา ลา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  ลมโชยมา พาใบไม้แกว่ง ลมแรงแรงพาใบไม้กระจุยกระจาย ลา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  สมัยเป็นเด็กนะคะก็ร้องเพลงอันนี้แหละ ไปนานะคะก็ร้อง ก็พี่สาวอ่าเขาเขาบอกว่าเขาร้องเพลงนี้มาจากทหาร อ่าพลล่มนะคะก็ร้องให้น้องฟังน้องก็ร้องนะคะก็จำเอาคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามลุงช่างก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ